ผมไม่ใช่ช่างเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่ใช่ช่างอย่างผมผมยังทำได้เลย สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะไม่มีอะไรมากเลยครับเนื่องจากว่าตอนนี้ก็เป็นปลายมีนาใช่ไหมและเดือนหน้าก็จะเข้าสู่เดือนเมษาซึ่งทุกวันนี้อากาศแม่งโคตรร้อนเลยแต่ที่ถ่ายอยู่นะฮะตอนนี้เหงื่อแตกซิกแล้วนะครับคืออากาศแม่งโคตรร้อนเลยไงและไหนๆก็จะเข้าสู่หน้าร้อนเต็มตัวแล้วงั้นเรามาล้างแอร์กันดีกว่าซึ่งอุปกรณ์ที่จะนำมาทดลองกันในวันนี้เนี่ยก็คือ <laughs> เห็นก็ทำกันหลายช่องแล้วลองซื้อมาใช้ดูบ้างนะฮะเป็นผลิตภัณฑ์การล้างแอร์นะฮะยี่ห้อนอก้าขวัญใจช่างแอร์มาสิวันนี้จะเป็นช่างแอร์ในตำนานให้ดูนะครับอันนี้ซื้อเองนะเว้ยไม่มีใครให้มานะฮะเดี๋ยวจะมาลองดูว่าถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเซตแบบนี้เนี่ยที่เขาบอกว่าเอาไว้สำหรับในการล้างแอร์ด้วยตัวเองที่บ้านได้เนี่ยหลังจากทำการล้างแอร์ด้วยตัวเองแล้วผลที่ได้จะเป็นยังไงนะฮะคือจริงๆมันก็มีช่องอื่นทำตั้งเยอะแยะแล้วแหละแต่ว่าเราขอลองด้วยตัวเองแล้วกันเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาล้างแอร์เราจะเรียกช่างมาใช่ไหมซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยผมก็เรียกช่างแอร์มาล้างเนี่ยแหละแต่ว่าหลังๆมาเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมล้างไม่ค่อยสะอาดวะแล้วเวลาเราเห็นช่างแอร์ล้างบ่อยๆเนี่ยเราเริ่มรู้แล้วว่าแอร์ที่บ้านเราอะไม่ต้องแกะยังไงเว้ยหลังๆมาเนี่ยผมก็ล้างด้วยตัวเองนะฮะการล้างด้วยตัวเองเนี่ยรวมถึงช่างแอร์ล้างเนี่ยก็จะเป็นการล้างน้ำเปล่าใช่ไหมแต่เนี้ยมันเป็นน้ำยาเท่าที่ดูจากช่องอื่นเนี่ยรวมถึงคู่มือเขาเนี่ยมันเป็นน้ำยาคล้ายๆโฟมนะฮะเนี่ยประมาณเนี้ยมันอาจจะสะอาดกว่าที่เราล้างก็ได้นะเดี๋ยวมาลองดูแล้วกันว่าการล้างแอร์ด้วยชุด kit ลักษณะแบบนี้เนี่ยผลที่ได้จะเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องตัดสวิตช์ไฟทั้งหมดของแอร์ตัวนี้ก่อนนะครับซึ่งตอนนี้แอร์ตัวนี้ได้ทำการตัดไฟเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะ แกะชิ้นส่วนต่างๆได้อย่างปลอดภัยนะครับเริ่มแรกก็นำฟิลเตอร์ที่กันฝุ่นนะฮะออกมาก่อนนะครับเอาไปล้างได้เลยนะชิ้นต่อมาก็คือฝาครอบฟิลเตอร์เมื่อสักครู่นี้นะฮะ เนี่ยก็แกะออกมาอย่างง่ายดายนะครับชิ้นต่อมาก็เป็นตัวสวิงนะฮะบานสวิงคือผมไม่สอนวิธีแกะนะฮะเพราะว่ามีคนสอนวิธีแกะไว้เยอะแยะไปหมดแล้วคือเทปนี้ผมต้องการจะแค่ทดสอบดูนะฮะว่าการล้างแอร์โดยปกติแล้วเนี่ยที่ช่างแอร์เขาล้างให้เราเนี่ยก็ใช้น้ำเปล่าล้างธรรมดาใช่ไหมแล้วหลังๆมาผมก็ทำการล้างเองผมก็ใช้น้ำเปล่าล้างเหมือนกันแต่การที่มีผลิตภัณฑ์ที่เป็นโฟมทำความสะอาดลักษณะแบบนี้ถ้าเรานำมาใช้เนี่ยมันจะดีกว่าที่เราล้างปกติหรือเปล่านะครับ บานสวิงก็แกะเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราลองมาดูนะฮะว่าตัวเป่าลมเนี่ยไอตัวไอตัวเป่าลมเนี่ยไอตัวแบบเนี่ยข้างในเนี่ยฮะสภาพของผมตอนนี้ก็ถ้าดูจากวิดีโออาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะว่าจริงๆแล้วมันก็มีฝุ่นจับอยู่เหมือนกันนะฮะ แล้วดูสภาพเนี่ยโอ้โหไอตัวบานปรับทิศทางลมเนี่ย เออก็สกปรกเหมือนกันนะเดี๋ยวมาดูนะฮะว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องแกะไอชิ้นนี้ออกก่อนช่างแอร์หลายๆเจ้าที่ผมเคยใช้บริการมาเนี่ยไอตัวม่านปรับทิศทางลมเนี่ยเขาไม่ค่อยแกะออกให้ผมนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาล้างไปได้ยังไง เนี่ยจริงๆมันแกะง่ายมากเลยนะแต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมช่างที่เคยจ้างมาล้างเนี่ยไม่ไม่แกะชิ้นนี้ออกให้วะ อ่านี่อีกชิ้นหนึ่งนะฮะชิ้นสุดท้ายก็เป็นโครงพลาสติกด้านนอกเนี่ยนะฮะ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็นำชิ้นส่วนที่เราแกะมาตอนแรกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโครงตัวนี้ตัวแผ่นฟิลเตอร์กรองฝุ่นใช่ไหมแล้วก็บานสวิงรวมถึงตัวปรับทิศทางลมเนี่ยเอาไปล้างน้ำนะฮะหลังจากที่ทำการแกะตัวเปลือกทั้งหมดของเครื่องปรับอากาศออกมาแล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในนะฮะว่าในแพ็กเกจตัวนี้เขามีอะไรให้เราบ้างนะครับจริงๆมันควรจะแกะตั้งนานแล้วป่าวะซึ่งถ้าดูจากข้างนอกเนี่ยมันก็มีกระบอกฉีดน้ำใช่ไหมถุงถุงล้างแอร์สำหรับเวลาฉีดน้ำลงไปใช่ไหมกันน้ำหกนะฮะแล้วก็มีโฟมสำหรับล้างคอยล์เย็นนะฮะรวมถึงโฟมสำหรับล้างใบพัดพัดลมนะฮะไอ้ที่เป็นโพรงคล้ายๆโพรงสำหรับพวกกระรอกวิ่งนะฮะ อันนี้โฟมล้างใบพัดพัดลม ส่วนอันนี้เป็นโฟมสำหรับล้างคอยล์เย็นนะฮะ ตอนนี้แม่งร้อนมากจริงเนี่ยจะเปิดพัดลมไปเดี๋ยวก็มีเสียงลมไงหน้าต่างก็เปิดแล้วแอร์ก็เปิดไม่ได้เพราะเดี๋ยวจะทำการล้างแอร์กัน อ่ะอันนี้เป็นถุงล้างแอร์เดี๋ยวลองดูว่ามันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่า แล้วก็มีกระบอกฉีดน้ำมาให้ <laughs> มีสกรีนยี่ห้อมาด้วย อุปกรณ์ก็ครบตามที่เขาบอกมานะฮะ ก่อนอื่นเราต้องติดตั้งถุงตัวนี้ก่อนใช่ไหมคือเนี่ยลักษณะประมาณนี้ถ้าติดตั้งไปแล้วกันน้ำหกนะฮะ เวลาทำการล้างแอร์พวกนี้ เราขอดูเนื้องานก่อนว่าเนื้องานเป็นยังไง เฮ้ยพลาสติกดีอยู่นะ เป็นพลาสติกคล้ายๆเหมือนพลาสติกเวลาปูโต๊ะอาหารอะนะตามร้านข้าวแกง แต่ก็รู้สึกว่าเออเนื้อหนาอยู่นะฮะ ถ้าติดตั้งแล้วมันก็จะประมาณนี้แล้วเอาไปห้อยบนแอร์มั้ง อ่ะเดี๋ยวลองดู คล้องถุงโดยให้ถุงแนบชิดกับกำแพงมากที่สุด น่าจะประมาณนี้ ซึ่งก่อนจะทำการฉีดโฟมเข้าไปเนี่ยมันต้องมีการพรมน้ำก่อนนะฮะ ทั้งตัวคอยล์เย็นเองแล้วก็ตัวรอกพัดลมข้างในนะฮะ เดี๋ยวผมจะล้างพร้อมกันทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอลองพรมน้ำดูก่อนนะฮะ เขาบอกให้ฉีดน้ำให้ทั่ว ส่วนด้านในเขาบอกว่าให้ฉีดน้ำไปแล้วก็ทำการหมุนพัดลมไปด้วย หมุนตัวใบพัดเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้ฉีดได้ทั่วถึงนะครับ เดี๋ยวผมลองจากการล้างใบพัดพัดลมก่อนแล้วกันเนาะ ก็ใช้กระป๋องเขียวนะที่เขาให้มา ตามคู่มือบอกว่าให้เขย่าสเปรย์ก่อน แล้วค่อยทำการฉีดพ่นลงไปบนใบพัดนะฮะ ผมว่าสเปรย์เขาฉีดยากนิดนึงนะฮะ เนื่องจากว่าไอ้ก้านกดแม่งโคตรสั้นเลย มันต้องออกแรงกดเยอะนะฮะ หลังจากฉีดน้ำยาทำความสะอาดใบพัดพัดลมไปแล้ว ก็ให้ทำการฉีดน้ำยาทำความสะอาดไอ้ตัวคอยล์เย็นนะฮะ หลังจากทำการฉีดน้ำยาเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ สามสิบ นาทีนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะว่าหลังจากผ่าน สามสิบ นาทีไปแล้วผลที่ได้จะเป็นยังไง หลังจากผ่านไป สามสิบ นาทีนะฮะ พวกโฟมต่างๆก็สลายไปหมดแล้วนะฮะ ดูจากสภาพของใบพัดพัดลมนะฮะ อาจจะต้องทำการฉีดน้ำซ้ำนะฮะ เพื่อทำการล้างคราบที่ตกค้างอยู่นะครับ ส่วนคอยล์เย็นด้านบนนะฮะ ก็ดูสะอาดเรียบร้อยดีนะครับ ซึ่งตรงนี้มีครีบลบอยู่นะฮะ คือผมโคตรเคืองช่างแอร์ที่เคยจ้างมาล้างเลย คือมันเขาทำล้มไว้นะฮะ ไม่รู้ว่าแกะยังไงให้มันล้มเนี่ย หลังจากนั้นเราแกะเองมาตั้งนานมันก็ไม่มีรอยเพิ่มเห็นไหม ก็ตามที่ให้ดูไปนะฮะ เดี๋ยวต้องฉีดน้ำล้างไอ้ตัวคราบโฟมเนี่ย คราบโฟมที่อยู่ตามใบพัดพัดลมนะฮะ ตามคู่มือเขาบอกว่าให้ฉีดน้ำไล่ตรงคอยล์เย็นข้างบนด้วย ก็ฉีดๆสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยก็ยังมีคราบโฟมตกค้างอยู่ตามคอยล์เย็นด้านบนเหมือนกันนะครับ หลังจากที่ฉีดน้ำล้างพวกคราบโฟมต่างๆเนี่ยผมฉีดอยู่ประมาณ ห้าหก รอบไปนะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะฮะตอนนี้ก็เช็ดคราบน้ำที่เหลืออยู่นะฮะ เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ สะอาดดีนะฮะ คือฝุ่นมันก็ไม่มีแล้วล่ะแต่ว่าเนี่ยเห็นไหม มันก็ยังพอมีคราบดำๆอยู่บ้างนะฮะฉีดอย่างเดียวมันออกไม่หมดหรอกเนี่ยก็เช็ดซ้ำนะฮะแต่ก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าถึงจะเป็นโฟมที่มันชำระคราบฝุ่นออกไปแล้วเราเอาน้ำล้างไปเนี่ยนะ มันก็เหมือนล้างรถนะฮะคือถึงฉีดน้ำไปเอาแชมพูลงแต่ถ้าไม่เช็ดอะไรเลยเนี่ยหลังจากที่ลงน้ำยาไปอ่ะมันก็เนี่ย มันก็ไม่สะอาดเต็มที่นะฮะก็ต้องทำการเช็ดซ้ำนะครับแต่ถามว่าฝุ่นมันออกเยอะไหมมันก็ออกเยอะอยู่นะตอนนี้น่าจะแห้งดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาชิ้นส่วนต่างๆที่เราเอาไปล้างเมื่อสักครู่นี้เอามาประกอบกับเข้าที่นะฮะ ซึ่งหลังจากที่ทำความสะอาดแล้วก็ดูดีขึ้นนะฮะดูดีขึ้นมันติดฝั่งไหนวะเนี่ย จำไม่ได้ใช่แหละ โอเคเรียบร้อยหลังจากนั้นก็ทำการเปิดแอร์ทิ้งไว้นะฮะแต่ว่าอย่าเพิ่งเปิดระบบทำความเย็นนะตอนนี้ผมเปิดไปแล้วนะฮะแต่ว่าปรับเป็นโหมดแฟนนะฮะก็คือถ้าเป็นยี่ห้อเดียวกับผมเนี่ยก็เป็นโลโก้ประมาณนี้เป็นรูปพัดลมนะฮะคือโหมดนี้กดแล้วจะมีแฟนไม่ใช่กดแล้วจะไม่มีความเย็นนะฮะจะมีแต่พัดลมทำงานอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวเราเปิดทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะฮะเป็นการไล่ความชื้นไล่น้ำที่ยังตกค้างอยู่นะฮะ
เอาจริงๆก็รู้สึกว่าเออเหนื่อยเหมือนกันนะเดี๋ยวขอใส่แว่นนิดนึงนะฮะคือทำไปนานๆเนี่ยเหงื่อออกมากๆแล้วรู้สึกรำคาญแว่นตัวเองทีนี้เดี๋ยวมาสรุปแล้วกันว่าชุดทำความสะอาดที่เขาฮิตกันนักกันหนาเนี่ยนอก้าขวัญใจช่างแอร์เนี่ยนะถ้าเราเอามาทำเองเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะก็จากความสะอาดที่ผมเห็นนะก็ดีขึ้นดีขึ้นเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราล้างเองอ่ะทุกทีผมล้างเองนะการที่ต้องมาเอาฉีดน้ำใช่ไหมแล้วเอาแปรงเนี่ยแปรงทาสีอันเล็กๆอ่ะมานั่งทำความสะอาดไอ้ตัวตะแกรงใบพัดพัดลมอ่ะเฮ้ยแม่งเหนื่อยเหมือนกันนะเว้ยแต่ตัวนี้มันโอเคไงเบาแรงเราเราก็แค่ฉีดเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ทิ้งไว้ฉีดน้ำล้างทิ้งแล้วก็ฉีดน้ำไล่อีกทีนึงแล้วก็เนี่ยเอาผ้าเช็ดให้แห้งก็อย่างที่บอกตอนแรกนะครับว่าทุกครั้งที่ผมพาช่างแอร์มาล้างแอร์ที่บ้านเนี่ยเขาก็ฉีดน้ำล้างธรรมดาแม่งไม่มีลงน้ำยงน้ำยาอะไรเลยวะก็เลยลองดูเนี่ยอ่ะเนี่ยล้างด้วยการใช้พวกโฟมพวกเนี้ยโฟมทำความสะอาดเนี่ยผลที่ได้มันเป็นยังไงมันดีไหมคือระยะยาวผมยังไม่รู้นะว่ามันจะมีผลกับพวกคอยเย็นอะไรหรือเปล่าแต่ว่าหลังจากที่ลองใช้งานดูเนี่ยเออมันก็สะอาดขึ้นจริงๆแล้วก็รู้สึกว่าเออมันแอร์จะสดชื่นขึ้นมันมีกลิ่นเหมือนกันนะกลิ่นหอมๆหน่อยนึงตอนนี้ก็ปล่อยให้แอร์ทำงานไปนะฮะอาจจะมีเสียงแอร์รบกวนบ้างนิดหน่อยคือผมก็สรุปไม่ได้หรอกฮะว่าจริงๆแล้วมันคุ้มกว่าการจ้างช่างแอร์มาล้างหรือเปล่าเพราะว่าช่างแอร์ดีๆที่เขาล้างสะอาดมันก็มีแต่ถ้าที่ผมเคยจ้างมาล้างเนี่ยบางทีเราก็รู้สึกว่าเออเขายังล้างไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่เว้ยในบางครั้งถ้าไม่เหลือบ่ากระแรงมากผมก็ทำการล้างเองโดยที่ยังไม่รู้จักน้ำยาตัวนี้แต่พอน้ำยาตัวนี้มันเริ่มมาเนี่ยเริ่มฮิตกันใช่ไหมเราก็ปล่อยให้เขาใช้กันไปก่อนก็จะไม่มีเสียงบ่นนะฮะหลังจากผลข้างเคียงในการใช้ก็รู้สึกว่าเออแต่ละคนที่เอาไปใช้ก่อนหน้าเราเนี่ยเขาก็ happy กับมันนี่หว่างั้นเราลองเอาไปใช้ดูบ้างว่าเออเป็นยังไงมันอาจจะดีอย่างที่เขาว่าก็ได้ซึ่งหลังจากที่ลองไปแล้วก็เออมันก็ดีเหมือนกันถ้าเทียบกับการที่ผมล้างเองเนี่ยมันก็เบาแรงไปเยอะนะแต่ถ้าคนที่อาจจะไม่เคยล้างไม่เคยอะไรไม่เคยแกะอะไรพวกนี้ ก็อาจจะต้องพึ่งช่างแอร์เหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าการที่จะแกะชิ้นส่วนต่างๆออกมาเนี่ยถ้าไม่ชำนาญหรือว่าไม่รู้วิธีแกะบางทีอาจจะเสียหายได้นะครับโอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันยังไงถ้าชื่นชอบในคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจนะฮะถ้าเกิดว่าคลิปนี้ก็มีประโยชน์ดีเหมือนกันคือก็เป็นการแกะให้ดูแบบง่ายๆแล้วก็เป็นการทดลองให้ดูว่าไอชุดน้ำยาล้างแอร์ที่เขาขายกันเนี่ยสามารถทำเองได้ที่บ้านใช่ไหมถ้าที่ผมลองใช้งานดูเนี่ยเออมันก็ไม่ได้ยากอะไรแล้วอย่างที่บอกไงผมไม่ใช่ช่างเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไม่ใช่ช่างอย่างผมผมยังทำได้เลยมันก็น่าจะโอเคหรอมั้งยังไงถ้าเห็นว่าข้อมูลตรงนี้เป็นประโยชน์ดีก็อย่าลืมแชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะและสุดท้ายแล้วถ้าใครยังไม่เคยกดติดตามวิถีพ่อบ้านนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในรายการของช่องพ่อบ้าน Station นะฮะยังไงก็รบกวนฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ